วิธีแยกแยะลูกค้าจริงหรือมิจฉาชีพ
ข้อแรกครับเราเป็นเหยื่อนะฮะเช่นเป็นบริษัทหรือธนาคารโทรมาเนี่ย สิ่งแรกที่เราทำเลยคือถามเลยครับว่าจากไหนอะไรยังไงเพราะว่ามิจฉาชีพเหล่านี้เนี่ยเขาจะมีสคริปต์ของเขาเพราะฉะนั้นถ้าเราถามอะไรนอกสคริปต์ปุ๊บเนี่ยเขาจะตอบไม่ได้นะแล้วถ้าเขาตอบปุ๊บเนี่ยเราก็จะจับพิรุธได้แล้วครับว่าสิ่งที่เขาพูดมาไม่จริง นะถ้าเป็นลูกค้าก็เช่นเดียวกันครับเรามีรายชื่อไหมเรามีรายชื่อเราเช็ครายชื่อเช็ครายชื่อแล้วเราใช้วิธีนี้ครับเดี๋ยวขออนุญาตโทรกลับ นะแล้วเราก็โทรกลับหาลูกค้าด้วยเบอร์ที่เรามีอยู่เดิมนั่นแหละครับเพราะถ้าเขาจะสั่งเราแล้วโทรมาบอกเราว่าเขายังไม่ได้ของแปลว่า เขาสั่งของเรียบร้อยแล้วเราน่าจะมีที่อยู่และเบอร์โทรศัพท์เขาเรียบร้อยแล้วมิจฉาชีพอาจจะปลอมเสียงปลอมอะไรได้ครับแต่ปลอมเบอร์โทรแบบเป็นรายบุคคลยังไม่ได้เพราะฉะนั้นเราใช้วิธีนี้ดูแต่ถ้าเป็นแชทก็เช่นเดียวกันครับเดี๋ยวรีบโทรกลับนะครับและลองใช้เบอร์โทรโทรเช็คดูครับว่าเป็นยังไงหรือแชทไปหาลูกค้าโดยตรงอันนั้นก็จะเป็นวิธีหนึ่งที่จะป้องกันทำให้เราไม่โดนมิจฉาชีพหลอกได้ง่ายๆครับ